ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่อ่ะ อ๋อ ตะเกียงมาตกอยู่ตรงนี้นี่เอง ฉันก็คงต้องอยู่ตรงนี้สินะ
โอ๊ยทำไมอากาศร้อนแบบนี้เนี่ย ไม่ขายของไม่ได้เลยวะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอ่ะฉันแย่แน่ๆ สาธุ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้ฉันขายได้นะเจ้าคะจะได้มีเงินให้หลานไปโรงเรียน
เอ๊ะ ฉันได้ยินเหมือนคนมาขอพรแถวนี้
ขอให้ขายได้เยอะๆเลยนะเจ้าคะตอนนี้ฉันแย่มาก เพียง
จัดให้ตามที่ป้าขอเลยจ้ะป้าจ๋า
มันจะมีปาฏิหาริย์ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะป้า ว้าวอันนี้กล่องนึงค่ะ แล้วก็อุ๊ยเฉาก๊วยน่ากิน อันนี้ด้วยค่ะ
จ้ะได้เลยจ้ะ
โอ้ น่ากินมาก ป้าผมเอาอันนี้ถุงนึงครับ
จ้า
กล่องเท่าไหร่คะป้า
ยี่สิบจ้า
ของผมทั้งหมดหกสิบใช่ไหมครับ
จ้า
โอเคครับ
จริงๆนะพอฉันยกมือไหว้ขอพรอยู่ๆลูกค้ามาจากไหนก็ไม่รู้วันเนี้ยฉันขายของหมดเกลี้ยงเลย
จริงเหรอป้า
จริงสิฉันจะโกหกทำไมเห็นมีศาลเก่าตั้งอยู่ตรงนั้นใครจะรู้ว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้
แบบนี้ก็ดีอะสิฉันมีเรื่องเดือดร้อนอยู่พอดีเลยอะไปขอพรให้ท่านช่วยดีกว่า
เอาเลยฉันเชื่อว่าถ้าเราเป็นคนดีท่านจะต้องช่วยเรา
อยู่มาตั้งนาน ฉันไม่รู้เลยนะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่ งั้นฉันไปก่อนนะ
เอ้าบางนา รอฉันด้วยสิแกจะไปขอพรคนเดียวใช่ไหม
เออว่ะ ฉันหาของมาถวายท่านหน่อยดีกว่า ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยให้ลูกช้างขายของดีนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกช้างเลยเอาของมาถวายกินเยอะๆนะเจ้าค่ะ
ไหน มีอะไรกินบ้าง วันหลังขอเป็นชาไข่มุกนะ ถ้าได้ชานมไข่มุกอ่ะ จะให้พรแรงกว่านี้อีก แต่น้ำแดงก็ได้ไม่เป็นไร สดชื่นดี
ปุ้ยลูกพ่อกลับมาหาพ่อเถอะนะ พ่อไม่รู้จะไปตามหาลูกได้ที่ไหนอีกแล้ว ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้ผมตามหาลูกเจอเถอะครับ ลูกผมหายไปนานมาก ขอให้ผมเจอลูกทีเถอะ ผมเป็นห่วงลูก ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ เจอลูกสาวผมแล้วเหรอ ได้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไป ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ สาธุ
ขอให้มีความสุขนะคะลุง
สาธุ ขอให้เมียผมกลับมาคืนดีกับผมด้วยนะครับ เฮ้ย ขอบคุณนะครับ
ตอนนี้แม่หนูป่วยหนักมาก ช่วยให้แม่หนูหายป่วยด้วยนะคะ
จัดให้ตามคำขอจ้า
ตอนนี้ผมไม่มีที่อยู่แล้ว ผมจะเอาเงินไปจ่ายค่าห้อง
คนดีพี่จัดให้
อะไรกันวะ อยู่บ้านแม่ก็บ่น ยิ่งแก่ยิ่งเลอะเทอะ หุ้ย ไอศาลเก่าๆนี่เหรอวะ ที่คนในหมู่บ้านเขาพูดถึง มันจะศักดิ์สิทธิ์สักแค่ไหน แบบเนี้ยต้องไปลองแล้ว สาธุ ขอให้ฉันแทงบอลถูกทีเถอะว่ะ จะได้มีตังค์ไปซื้อขนม เห็นเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ย
อย่าหวังว่าฉันจะช่วยเลย คนไม่ดีฉันไม่มีทางช่วยเด็ดขาด ขนาดแม่ตัวเองยังพูดไม่ดีด้วยเลย
โห มีคนถวายน้ำเยอะแยะเลย
อื
โอ๊ย
ม
อะไรวะ เดี๋ยวดูดิ ว่าคืนนี้มีบอลคู่ไหนเตะบ้าง ฮัลโหลเฮีย คืนนี้ฉันแทงคู่นี้นะ จัดหนักจัดให้หมดเลย อะไรวะ ไหนบอกว่าศักดิ์สิทธิ์นักหนาไง ทำไมขอพรแค่นี้ไม่ได้อ่ะ
<laughs> สมน้ำหน้า ฉันไม่ช่วยแกหรอก นี่แกจะทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
ฉันก็ว่าแล้วเชียว ศาลเก่าๆแบบเนี้ยจะไปศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง ชาวบ้านนี่ก็โง่จัง ขอพรไม่เห็นจะได้เลย
ได้ แกจะเอาแบบนี้ใช่ไหมคนเลว
ใบไม้มาจากไหนวะเนี่ย โอ๊ย มดแดงมาจากไหนวะ โอ้ย
<laughs> สมน้ำหน้าโดนมดแดงกัดให้ตายไปเลย โอ๊ย มดมดกัด
ทำมีท่าไหนมาล่ะมดแดงถึงได้กัดแบบเนี้ย ไปทำไม่ดีมาละสิเจ้าที่เจ้าทางถึงได้ลงโทษเอา
เจ้าที่เจ้าทางอะไรมันไม่มีหรอกยิ่งเฉพาะเจ้าที่ตรงศาลเก่าน่ะนะงมงายอะไรกันก็ไม่รู้ไร้สาระ
พูดแบบนั้นไม่ได้นะเจ้าที่ตรงนั้นเขาศักดิ์สิทธิ์มากใครไปขอพรได้ทุกคน
ไม่จริงเมื่อวานฉันขอให้แทงบอลถูกยังไม่ได้เลย
ไอ้ไอ้ นี่ยังไม่เลิกแทงบอลอีกเหรอ
เออนะครั้งสองครั้งไม่เป็นไรหรอก
ฮะเขาคงให้แกหรอกเขาให้แต่คนดีๆเว้ย
สองมาตรฐานชัด ไปดีกว่า
เอาไอ้ลูกคนนี้
ทำไมชีวิตตำรวจของฉันน่าเศร้าแบบนี้วะ ทำงานมาตั้งนาน ไม่เคยมีผลงานดีๆเลยสักครั้ง ผลงานที่ดีที่สุดของฉัน ก็คือการช่วยจับแมวที่หนีออกจากบ้าน ทำไมน่าเศร้าแบบนี้เนี่ย ฉันอยากมีผลงานที่ดีสักครั้ง จะได้เลื่อนขั้นสักที ทนแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วเว้ย
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เฮ้ย ได้เวลาแสดงฝีมือแล้วค่ะทำให้เต็มที่เลยนะคะคุณตำรวจ
หยุดนะเว้ย คืนกระเป๋ามาซะดีๆถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ไม่ให้เว้ย
น้อยพูดดีๆไม่รู้เรื่องต้องใช้กำลังใช่ไหม
ทำไมอ่อนแอแบบนี้อ่ะ
ตายไหมวะเนี่ย
เฮ้ย ก็เพราะว่าอ่อนแอแบบนี้ไงถึงได้แต่งงานที่จับแมวออกจากบ้านอะ
โคตรกระจอกเลย
เจ้าที่ครับ ช่วยผมด้วยเถอะครับ ช่วยผมได้จับโจรได้ด้วยเถอะครับ
ได้สิ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันขยับเองได้วะ โอ๊ย แก
ฉันไม่ได้ทำนะ ทำเองก็ทำได้นี่
เฮ้ย ถ้าเราตั้งใจก็ทำได้นี่มัวแต่ทำตัวอ่อนแอไปตั้งนาน
ใช่แล้วแหละ ฉันก็ทำหน้าที่ให้ได้แค่พร ที่เหลือก็ต้องอยู่ที่ความพยายามของตัวเอง ถ้าทำเองก็ทำได้
ไป
แค่ไม่มีความมั่นใจแค่นั้นเอง อย่างป้าที่ขายของอ่ะ ที่ได้ดีก็เพราะว่าเป็นคนขยัน ทำอาหารอร่อย ส่วนลุงก็ตามแจกใบปลิวตลอด ก็เลยมีคนมาแจ้งเบาะแส และส่วนนายตำรวจคนนี้ก็แค่ขาดความมั่นใจ เป็นไงล่ะ สุดท้ายก็จับโจรได้ด้วยตัวเอง
ไปไอ้โจรชั่วได้นอนคุกยาวๆแน่
ขอให้ได้เลื่อนขั้นนะจ๊ะ เพียง ส่วนฉันก็จะทำหน้าที่ช่วยคนดีต่อไป วันนี้จะมีใครมาขอพรอะไรอีกไหมนะ